สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีรพลนะครับในฟุตบอลวันอังคารครับเมื่อวานนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็ฮามากๆเลยใน YouTube นะครับขอบคุณทุกข้อความนะครับที่ส่งเข้ามาหลายคนก็บอกอย่าเพิ่งโม้เยอะพี่นะครับเพิ่งจะถูก4คู่แต่ขอแบบยาวๆหน่อยนะฮะ พูดยังไงดี เหมือนกับบอกว่าง่ายเหมือนการทำกับข้าวเลยนะฮะเป็นเชฟนี่ถ้าหากทำราดหน้าผัดซีอิ๊วให้อร่อยทุกวันนี่ผมว่ามันก็ยังง่ายนะครับ100วันทำ100จานอาจจะไม่อร่อยสัก2จานนะครับแต่การทำนายผลฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรจากการเล่นหุ้นเลยนะฮะดูสิครับคนเล่นหุ้นเนี่ย สมมติ1ล้านคนเนี่ยมันจะมีรวยสักกี่คนครับผมว่าไม่น่าเกิน100จาก1ล้านนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นทำนายฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องแบบเนี่ยผมว่าเอาจริงนะผมว่ารู้จักพี่ๆน้องๆในวงการคนดูฟุตบอลมาเยอะนะครับเอาจริงสมมติว่าจาก100คู่คุณทายถูกสัก60เนี่ยผมว่าคุณเทพแล้วนะครับเพราะว่าบอลมัน 3หน้ามันมีเรื่องของตัวเจ็บมันมีเรื่องของโมเมนตัมของเกมมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นนี่ก็ ว่ากันไปนะครับถูกมากกว่าผิดนี่ผมว่าโอเคแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวรอดูว่ายาวๆจริงหรือเปล่านะครับเมื่อวานผมไปอ่านข้อความก็ ถามว่าคุณณัฐวุฒิผาลาบอกเนี่ยพี่ผมไม่วานไม่กล้าตามเสียดาย กลายเป็นถูก4คู่เลยนะครับคุณอะไรนะ พี่อะไรผมลืมชื่อแกบอกว่าก่อนหน้านี้ตามดันตายไอ้4คู่ถูกหมดดันไม่ได้ตามแม่จะโทษใครดีล่ะครับเนี่ยคุณสุพิษขาบอกว่ากดไป 3,000 นะฮะ4คู่บอกว่าเมียติดใจเลยนะฮะ จัดไปนะครับแล้วก็ข้อความหลากหลายข้อความตามกันเข้ามานะครับในค่ำคืนวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเมื่อวานที่ถูก2ผิด1เห็นไหมคือถ้ามันเกิน 50% นี่คุณผู้ชมก็ต้องให้เครดิตผมบ้างนะครับถูกไหมฮะเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วเชลซีชนะแน่นอนนะฮะแล้วก็ชนะไบรตันไป3-1 ทิโมแวนเนอร์เล่นดีทีเดียวนะครับแต่ไคฮาแวร์ตนี่หายไปเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานผมให้ดอร์ทมุนด์ถล่มดุยส์บวกหลายคนบอกเฮ้ยดุยส์บวกดอร์ทมุนด์จะไหวจริงชนะ 5-0 เลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือตอนนี้นักเตะต้องเอาจริงกว่า friendly match ในสมัยก่อนเหตุผลเพราะว่า ซีซั่นมันใกล้มันงวดเข้ามาแล้วต้องเอาจริงแล้วนะครับแต่ว่ามีผิดคู่เชฟยูที่ผมบอกแล้วว่าผมไม่มั่นใจเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยเพราะว่า second season syndrome มันน่ากลัวคือเป็นโรคฤดูกาลที่2ถ้าหากฤดูกาลแรกมาดีคือเชฟยูนี่หนักเลยนะถ้าตอนแรกติดไปบอลยุโรปนะผมบอกเลยมันมีโอกาสตกชั้นเลยนะฮะมันมีหลายเคสแล้วครับประสบการณ์จากการดูฟุตบอลมาก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะอิปสวิชอย่างเงี้ย ลีดอย่างเงี้ยที่ไปเล่นบอลยุโรปแล้วแบบเข้ารอบลึกๆได้สุดท้ายในลีกนี่เน่าเลยนะครับนี่เชฟยูต้องบอกว่าอานิสงส์นะครับไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยถ้าไปยูโรป้าลีกนี่ผมว่าน็อกอ่ะเพราะว่าทีมยังไม่พร้อมเดินทางไกลๆบ่อยๆนี่ตายครับทีมสภาพเล็กเดียวเมื่อวานนี้3นาที 1-0 ลาอูฮิเมเนส 6 นาที 2-0 ซาอิสวูฟชนะ 2-0 แบบปิดประตูเลยไฮไลท์ที่แทบไม่ต้องดูเลยนะครับใครอยากตามไฮไลท์ทุกคู่เลยครับไฮไลท์ premier league ติดตามได้คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งทาง PPTV นะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ 22:30 น.ก็ใครดูละครเมียดูละครจบก็เปลี่ยนมาช่อง 36 ได้นะครับเดี๋ยวผมทำหน้าที่บรรยายกับพี่โอสินพงศ์นะครับส่วน Sport Corner ก็เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ข่าวแมนยูไนเต็ดมาบอกในเว็บไซต์ rg3th.com นิดนึงดีกว่า นะครับก็คือแมนยูไนเต็ดตอนนี้มีรายชื่อเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะนอกเหนือจากซานโชถ้าหากไม่ได้จะไปยืมแกเรตเบลยืมนะครับถ้าไม่ได้อีกจะซื้อเปริสิตไม่ได้อีกก็จะไปมองดากาคอสตาของยูเวนตุสที่ปักป้ายขายอยู่ณตอนนี้อ่ะอัปเดตกันไปกับข่าวแมนยูอ่ะมาลุยกันเลยครับเว็บไซต์นี้แนะนำเลยครับมีให้เลือกกันถึง5ค่ายทั้งยูฟ่าสโบและแม็กเบตนะครับ add ไลน์เลยครับ tded90s ตรงนี้แล้วก็ดูบอลย้อนหลังที่บอล90 official นะครับทุกๆวันตั้งกดเตือนกระดิ่งไว้นิดนึง Subscribe ไว้เพราะว่าเวลาคลิปใหม่ขึ้นมาคุณผู้ชมก็จะได้ ดูได้แบบไม่ต้องผิดพลาดนะครับเอาไว้ดูอัปเดตข่าวสารทุกวันนะฮะขอบคุณทีมงาน RG3TH นะครับขึ้นเวลาคู่เตะให้โดยตลอดวันนี้เนี่ยเริ่มแต่5โมงเย็นนะครับ5โมงเย็นเนี่ยเป็นเซี่ยงไฮ้ SIPG นะครับเจอกับไออู่ฮั่นซออู่ฮั่นน่ะที่เป็นตัวกำเนิด โควิด -19 เนี่ยแหละครับจัดไปครับเซี่ยงไฮ้ SIPG จะไล่ถล่มครับยิง1ลูกก็กำไรแล้วนะครับมี2ประตูแน่นอนจัดไป5โมงเย็น1ทุ่มปักกิ่งกัวอันครับออกไปเยือนทีมอะไรผมจำไม่ได้คือเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งเนี่ยเจอใครก็ชนะครับตอนนี้จัดไปนะครับ5โมงเซี่ยงไฮ้1ทุ่มปักกิ่งกัวอันนะครับไปกันที่ 1:45 น.ครับมีคาราบาวลีกครับ2คู่ที่ผมสนใจ วันนี้นะครับคู่ที่ผมมั่นใจที่สุด หากใครว่าอยากจะจัดบอลเดี่ยวนะครับผมมั่นใจนิวคาสเซิลฮะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยหลังๆเนี่ยเข้ารอบลึกๆในฟุตบอลถ้วยทั้ง FA แล้วก็คาราบาวลีกครับนะฮะการได้คาร์ลวิลสันมาแม้ว่า ฤดูกาลนี้อาจจะวันนี้อาจจะสลับตำแหน่งกันบ้างนะครับแต่วันนี้เจอแบล็กเบิร์นครับเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คนิวคาสเซิลชนะแน่นอนครับผมมั่นใจสาริกาดงครับคู่ที่คู่เต็งอันดับหนึ่งของผมคู่ที่2ของคาราบาวที่ผมไม่ค่อยมั่นใจนะก็จัดไปแล้วกันผมว่าเวสต์แฮมชนะแค่ลูกเดียวจัดชาลตันไปประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ